ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะได้นั่งคุยกันแบบสบายๆ ในวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มต้น อยากให้ทุกคนลองหยุดแป๊บหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ และถามตัวเองดูว่า คุณเคยไหมคะ ที่นอนบนเตียง ไฟดับแล้ว ห้องเงียบ แต่ในหัวกลับดังกิ๊ก ดังขึ้นทุกวินาที มีเสียงบอกว่า ถ้าหากฉันทำอย่างนั้นจะเป็นยังไง หรือทำไมเมื่อวานฉันถึงพูดแบบนั้นไป หรือพรุ่งนี้ถ้าเจอเรื่องนี้ฉันจะทำยังไง คุณเคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าสมองของเราเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ที่เปิดแท็บไว้หลายร้อยแท็บพร้อมกัน ทุกแท็บต่างก็มีความคิดที่รอให้เราไปจัดการ ทุกแท็บต่างก็ส่งเสียงแจ้งเตือนว่า มาคิดเรื่องนี้หน่อยสิ อย่าลืมกังวลเรื่องนี้ด้วย แล้วเรื่องนี้ล่ะ คิดไว้หรือยัง หรือคุณเคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าการคิดมาก มันเป็นเหมือนคลื่นในทะเลใหญ่ บางทีก็เป็นลูกคลื่นเบาๆ ที่ทำให้เราแค่กระวนกระวายเล็กน้อย แต่บางทีมันก็เป็นลูกคลื่นใหญ่ที่ซัดเรา จนเราแทบหายใจไม่ออก จนเราต้องจับอะไรก็ได้มาเกาะ เพื่อไม่ให้จมลงไปในความคิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ อยากบอกว่า คุณไม่ได้เป็นคนแปลก คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่เป็นแบบนี้ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่ได้มีอะไรผิดปกติ วันนี้เราจะได้มานั่งคุยกันว่าทำไมเราถึงคิดมาก ทำไมสมองเราถึงหยุดคิดไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะจัดการกับมันยังไง ให้ใจเราได้มีความสุขมากขึ้น อยากเล่าเรื่องของนิดให้ฟังค่ะ นิดคือหญิงสาววัยทำงาน อายุ ยี่สิบแปด ปี ทำงานในออฟฟิศ เป็นคนที่คนรอบข้างมักจะชมว่า เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ ทำงานดี รับผิดชอบ แต่ที่คนอื่นไม่รู้ก็คือ ทุกค่ำคืนของนิด มันเป็นค่ำคืนที่ยาวนานเหมือนไม่มีวันจบ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา นิดมีการประชุมสำคัญ ในห้องประชุมมีหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานหลายคน นิดต้องนำเสนอโปรเจกต์ที่ตัวเองรับผิดชอบ ตอนนำเสนอก็ผ่านไปได้ดี ไม่มีใครติชม ไม่มีใครถาม หัวหน้าก็พยักหน้า เพื่อนร่วมงานก็ฟังอย่างตั้งใจ แต่พอกลับมาถึงโต๊ะทำงาน นิดเริ่มคิดทบทวน ทำไมหัวหน้าไม่ถามอะไรเลย ปกติแล้วหัวหน้าชอบถามนี่นา แล้วก็เริ่มคิดต่อไป อ๋อ แล้วตอนที่ฉันพูดเรื่องงบประมาณ ทำไมเพื่อนคนนั้นถึงเงียบไป เขาคิดว่าตัวเลขที่ฉันเอามาไม่ถูกต้องหรือเปล่า แล้วคืนนั้น นิดกลับถึงบ้าน อาบน้ำ กินข้าว ดูทีวี ทำกิจกรรมปกติ แต่ในหัวยังคิดเรื่องการประชุมตอนเช้าอยู่ พอขึ้นไปนอนบนเตียง นิดก็เริ่มคิดต่อ ถ้าเกิดหัวหน้าคิดว่าฉันทำงานไม่ดี ฉันจะต้องทำยังไง ถ้าเกิดเพื่อนร่วมงานคิดว่าฉันไม่มีความสามารถ ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไปได้ไหม แล้วความคิดของนิดก็เริ่มลากไปไกลขึ้นเรื่อยๆ จากถ้าฉันโดนไล่ออก ไปเป็น ถ้าฉันหางานใหม่ไม่ได้ ไปเป็น ถ้าฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน ไปเป็น ถ้าฉันเป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิต รู้ไหมคะ ตั้งแต่การประชุมที่ผ่านไปได้ดี ไม่มีใครติชม ไม่มีใครพูดอะไร จนกลายเป็นความกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นคนล้มเหลวในชีวิต นิดใช้เวลาแค่สองสามนาทีในการคิด แล้วพอคิดมาถึงตรงนี้ นิดก็เริ่มรู้สึกใจสั่น หายใจไม่ออก รู้สึกว่าอากาศในห้องมันแน่น เหงื่อออก แล้วก็เริ่มคิดต่อไปอีกว่า ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมฉันถึงคิดมากเรื่องเล็กเรื่องน้อย คนอื่นเขาไม่เป็นแบบนี้ ทำไมฉันถึงเป็นคนผิดปกติ เรื่องของนิดมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหลายคน ไม่ใช่แค่เรื่องงาน บางคนคิดมากเรื่องความรัก ว่าคนที่เราชอบจะชอบเราไหม ทำไมเขาไม่ตอบข้อความเร็ว ทำไมเขาอ่านแล้วไม่ตอบ ข้อความที่เราส่งไปมันฟังดูแปลกๆไหม บางคนคิดมากเรื่องครอบครัว ว่าพ่อแม่สุขภาพเป็นยังไง ถ้าเกิดอะไรขึ้น เราจะดูแลได้ไหม เงินเดือนเราพอไหม ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นลูกที่ดีตามที่พ่อแม่คาดหวัง เราจะทำยังไง บางคนคิดมากเรื่องอนาคต ว่าเราจะแก่ไป โรคภัยไข้เจ็บมี เงินออมมีพอไหม ถ้าเกิดเศรษฐกิจแย่ลง ถ้าเกิดโลกแปรปรวน เราจะรอดไหม ทุกเรื่องราวเหล่านี้มันมีจุดเริ่มต้นที่เหมือนกัน นั่นคือ ความกลัว ความกังวล ความรู้สึกว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น ตอนนี้อยากให้เราหยุดสักครู่ และมาเข้าใจกันว่าทำไมสมองเราถึงทำแบบนี้ ทำไมเราถึงคิดมาก ทำไมสมองเราถึงหยุดคิดไม่ได้ อันดับแรกเลย อยากให้ทุกคนรู้ว่าการคิดมากมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นกลไกการป้องกันตัวของสมองเรา สมองเราถูกออกแบบมาเพื่อให้เราอยู่รอด เพื่อให้เราปลอดภัย ดังนั้นเมื่อไหร่ที่สมองเราเจอสิ่งที่ไม่แน่นอน เจอสิ่งที่อาจจะเป็นอันตราย มันจะพยายามหาทางออก พยายามคิดทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ลองนึกภาพว่าเราเป็นมนุษย์ยุคหิน เมื่อเราได้ยินเสียงใบไม้สายในป่า สมองเราจะต้องคิดทันทีว่า เสียงนี้คืออะไร สัตว์ร้ายหรือเปล่า ถ้าเป็นสัตว์ร้าย ฉันจะหนีไปทางไหน ฉันจะต่อสู้ยังไง การคิดแบบนี้ช่วยให้เรารอดมาได้ค่ะ แต่ปัญหาก็คือ ในสมัยนี้เราไม่ได้อยู่ในป่า เราไม่ได้เจอสัตว์ร้าย แต่สมองเรายังคิดแบบเดิม เมื่อเราเจอสิ่งที่ไม่แน่นอนเช่นการประชุมที่ไม่รู้ว่าหัวหน้าคิดยังไง ข้อความที่คนรักยังไม่ตอบ เราก็จะทำงานแบบเดิม คิดทุกสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด อีกเหตุผลหนึ่งคือ เรื่องที่เรียกว่า ความลำเอียงเชิงลบ สมองเราจะจดจำและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นลบมากกว่าสิ่งที่เป็นบวก ถ้าเรามีประสบการณ์ดีๆสิบเรื่อง และมีประสบการณ์แย่ๆหนึ่งเรื่อง สมองเราจะจดจำเรื่องแย่นั้นมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรานำเสนอผลงานแล้วได้รับคำชมเก้าข้อ แต่ได้รับคำติชมหนึ่งข้อ เรามักจะไปจำคำติชมนั้น ไปคิดทบทวนคำติชมนั้น แทนที่จะจดจำคำชมเก้าข้อ แล้วยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญนั่นคือ ความรู้สึกว่าเราต้องควบคุมทุกอย่าง เราคิดว่าถ้าเราคิดมากๆ ถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ เราจะสามารถควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ เราจะสามารถป้องกันสิ่งที่เลวร้ายได้ แต่ความจริงคือ มีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เราควบคุมไม่ได้ เราควบคุมคำพูดของเราได้ แต่เราควบคุมไม่ได้ว่าคนอื่นจะเข้าใจคำพูดของเรายังไง เราควบคุมการทำงานของเราได้ แต่เราควบคุมไม่ได้ว่าหัวหน้าจะคิดยังไงกับงานของเรา ความพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันทำให้เราคิดมากไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเราจะคิดไปเรื่อยๆ โดยไม่มีคำตอบที่แน่นอน เพราะสิ่งที่เราคิดมันยังไม่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงความเป็นไปได้ที่เรากำลังจินตนาการ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราคิดมากคือ การที่เราเอาเรื่องราวต่างๆ มาเทียบกับตัวเอง เราดูคนอื่นในโซเชียลมีเดีย ดูคนอื่นมีความสุข ดูคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วเราเริ่มคิดว่าทำไมเราถึงไม่เป็นแบบเขา ทำไมเราถึงไม่มีความสุขแบบเขา ทำไมเราถึงคิดมาก แต่เขาไม่คิดมาก แต่ความจริงคือ สิ่งที่เราเห็นในโซเชียลมีเดีย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตคนอื่น มันเป็นช่วงเวลาสุขที่เขาเลือกที่จะแชร์ เราไม่ได้เห็นช่วงเวลาที่เขาเครียด ไม่ได้เห็นช่วงเวลาที่เขาคิดมาก ไม่ได้เห็นช่วงเวลาที่เขาร้องไห้ตอนดึก สุดท้าย สิ่งที่ทำให้เราคิดมากคือ ความรู้สึกว่าเราต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เราไม่ผิดพลาด เราไม่ทำให้ใครผิดหวัง เราต้องทำให้ทุกคนพอใจ ความรู้สึกแบบนี้ทำให้เราตั้งมาตรฐานที่สูงเกินไปสำหรับตัวเองทำให้เราคิดมากก่อนที่จะทำอะไร คิดมากหลังจากที่ทำอะไร รู้ไหมคะ เมื่อเราเข้าใจเหตุผลที่ทำให้เราคิดมาก เราจะเริ่มเห็นว่าการคิดมากมันไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น ไม่ได้ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ไม่ได้ช่วยให้เราสามารถควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้มากขึ้น การคิดมากมันเหมือนกับการเดินอยู่ในที่เดิม เหนื่อยมาก แต่ไม่ไปถึงไหนเลย มันเหมือนกับการใช้พลังงานไปกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แทนที่จะเอาพลังงานนั้นไปใช้กับสิ่งที่เราควบคุมได้ ตอนนี้ที่เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงคิดมาก เราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงให้เราคิดน้อยลง ให้ใจเราได้สบายมากขึ้น อยากเสนอวิธีง่าย ๆ ที่เราสามารถลองทำได้ตั้งแต่วันนี้ วิธีแรกคือการหยุด สังเกต และตั้งชื่อความรู้สึก เมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าเรากำลังคิดมาก เราให้หยุดแป๊บหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ แล้วสังเกตว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร แล้วตั้งชื่อความรู้สึกนั้นว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกกังวล ตอนนี้ฉันรู้สึกกลัว ตอนนี้ฉันรู้สึกเครียด การตั้งชื่อความรู้สึกมันช่วยให้เราได้สร้างระยะห่างระหว่างตัวเรากับความรู้สึกนั้น เราจะเริ่มเห็นว่า ฉันไม่ใช่ความกังวล ฉันแค่รู้สึกกังวล ฉันไม่ใช่ความกลัว ฉันแค่รู้สึกกลัว ความรู้สึกมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกผ่านไป มันไม่ใช่ตัวตนของเรา วิธีที่สองคือ การถามคำถามง่ายๆกับตัวเอง เมื่อเรากำลังคิดมาก เราให้ถามตัวเองว่า เรื่องที่ฉันกำลังคิดอยู่นี้ มันเป็นเรื่องที่ฉันควบคุมได้ไหม ถ้าคำตอบคือได้ เราก็มาคิดกันว่าเราจะทำยังไง ถ้าคำตอบคือไม่ได้ เราให้ปล่อยมันไป เช่น ถ้าเรากังวลว่าหัวหน้าจะคิดยังไงกับงานที่เราส่งไป เราต้องถามว่า ฉันควบคุมความคิดของหัวหน้าได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ แต่เราควบคุมคุณภาพของงานที่เราส่งไปได้ เราควบคุมความตั้งใจที่เราใส่ลงไปในงานนั้นได้
ถ้าเรากังวลว่าคนที่เราชอบจะชอบเราไหม เราต้องถามว่า ฉันควบคุมความรู้สึกของคนอื่นได้ไหม คำตอบคือ ไม่ได้ แต่เราควบคุมการกระทำของเราได้ เราควบคุมความจริงใจที่เราแสดงออกได้ วิธีที่ สาม คือ การใช้เทคนิคการหายใจ สี่ เจ็ด แปด เมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าความคิดเรามันเริ่มวิ่งป่วนปัววาย เราให้หยุดแล้วลองหายใจแบบนี้ หายใจเข้าทางจมูกนับ สี่ จังหวะ อั้นลมหายใจนับ เจ็ด จังหวะ แล้วเป่าลมหายใจออกทางปากนับ แปด จังหวะ ทำแบบนี้ซ้ำ สามถึงสี่ ครั้ง เทคนิคนี้มันช่วยให้ระบบประสาทของเราสงบลง ช่วยให้เราออกมาจากโหมดคิดมาก กลับมาอยู่ในโหมดปกติ เมื่อเรากลับมาสงบแล้ว เราจะสามารถคิดได้ใสขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น วิธีที่ สี่ คือ การเขียน journal หรือการเขียนบันทึกความคิด เมื่อเรารู้สึกว่าในหัวมีความคิดเยอะแยะ เราให้หยิบกระดาษกับปากกา หรือเปิดแอปในโทรศัพท์ แล้วเริ่มเขียนความคิดพวกนั้นออกมา ไม่ต้องเรียงประโยคให้สวย ไม่ต้องคิดมากมาย แค่เขียนออกมาตามที่มันมี การเขียนมันช่วยให้ความคิดที่อยู่ในหัวมันออกมาอยู่ข้างนอก ช่วยให้เรารู้สึกโล่งใจ และที่สำคัญคือ เมื่อเรามองเห็นความคิดเหล่านั้นอยู่บนกระดาษ เราจะเริ่มเห็นว่าความคิดเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง วิธีที่ ห้า คือ การฝึกอยู่กับปัจจุบัน หรือ mindfulness เมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังคิดเรื่องอดีต หรือกำลังกังวลเรื่องอนาคต เราให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลองสังเกตว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ไหน เห็นอะไรบ้าง ได้ยินเสียงอะไรบ้าง ได้กลิ่นอะไรบ้าง รู้สึกอะไรบ้าง เรียกเทคนิคนี้ว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลองมองหาสิ่งที่เห็นได้ ห้า อย่าง ฟังเสียงที่ได้ยิน สี่ อย่าง หาของที่จับได้ สาม อย่าง หากลิ่นที่ได้กลิ่น สอง อย่าง หารสชาติที่ได้รส หนึ่ง อย่าง เทคนิคนี้จะช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ออกมาจากโลกแห่งความคิด กลับมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง วิธีที่ หก คือ การเปลี่ยนคำถามที่เราถามตัวเอง แทนที่จะถามว่า ถ้าเกิดสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้น ฉันจะทำยังไง เราให้ถามตัวเองว่า ถ้าเกิดสิ่งที่ดีที่สุดเกิดขึ้น จะเป็นยังไงบ้าง หรือถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามปกติธรรมดา จะเป็นยังไงบ้าง สมองเราชอบไปคิดแต่สิ่งที่แย่ที่สุด แต่ความจริงแล้ว โอกาสที่จะเกิดสิ่งที่แย่ที่สุดมันน้อยมาก โอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ปกติธรรมดามันมากกว่า การเปลี่ยนคำถามช่วยให้เราเห็นมุมมองที่สมดุลมากขึ้น วิธีที่ เจ็ด คือ การกำหนดเวลาในการกังวล ฟังแล้วอาจจะแปลก แต่มันได้ผลจริงๆ เราให้กำหนดเวลาสัก สิบห้า นาทีในแต่ละวันเป็นเวลาที่เราอนุญาตให้ตัวเองคิดมาก ได้กังวล ได้เครียด นอกจากเวลานั้นแล้ว เราจะไม่ยอมให้ตัวเองคิดมาก เมื่อเราเริ่มคิดมากนอกเหนือจากเวลาที่กำหนด เราให้บอกตัวเองว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาคิดมาก เราไปคิดตอนบ่ายสามโมงแล้วกัน แล้วเราก็เบี่ยงความสนใจไปทำอย่างอื่น เทคนิคนี้ช่วยให้เรารู้สึกมีอำนาจควบคุมเหนือความคิดของเรามากขึ้น และที่น่าแปลกใจคือ เมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดให้คิดมาก เราก็มักจะไม่อยากคิดมากแล้ว วิธีที่ แปด คือ การพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ บางทีความคิดที่อยู่ในหัวเรา เมื่อเราพูดออกมาให้คนอื่นฟัง มันจะทำให้เรารู้สึกโล่งใจ และที่สำคัญคือ คนที่ฟังอาจจะให้มุมมองที่เราไม่เคยคิด อาจจะช่วยให้เราเห็นว่า สิ่งที่เรากังวลมันไม่ได้ใหญ่โตเท่าที่เราคิด แต่ตอนเลือกคนที่จะคุยด้วย เราต้องเลือกคนที่รู้จักฟังจริง ๆ ไม่ใช่คนที่จะมาตัดสินเรา ไม่ใช่คนที่จะมาบอกว่า แหม คิดมากอีกแล้ว หรือทำไมคิดมากเรื่องแบบนี้ เราต้องเลือกคนที่จะรับฟังเราด้วยความเข้าใจ วิธีที่ เก้า คือ การหาอะไรทำให้สมองยุ่ง เมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังคิดมาก เราให้หาอะไรมาทำเพื่อให้สมองเรามีงานยุ่ง อาจจะเป็นการออกกำลังกาย การทำอาหาร การเล่นดนตรี การวาดรูป การทำความสะอาดบ้าน หรือการดูหนังที่ต้องใช้สมองตาม กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้เราเบี่ยงความสนใจไปจากความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัว ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น เพราะเราได้ทำอะไรที่มีประโยชน์ แล้วเมื่อเรากลับมาคิดเรื่องเดิม เราก็จะคิดได้ใสขึ้นกว่าเดิม วิธีสุดท้ายคือ การยอมรับความไม่แน่นอน ชีวิตเราไม่มีอะไรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่แทนที่จะต่อสู้กับความไม่แน่นอน เราให้ลองยอมรับมัน ลองบอกตัวเองว่า ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันก็โอเค ฉันไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แล้วมันก็โอเค การยอมรับความไม่แน่นอนมันทำให้เรารู้สึกเบาใจ ทำให้เราไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ทำให้เราสามารถใช้พลังงานนั้นไปกับสิ่งที่เราควบคุมได้แทน รู้ไหมคะ ทุกวิธีที่พูดมานี้ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่มันต้องใช้การฝึกฝน มันต้องใช้ความอดทน มันต้องใช้ความเมตตากรุณาต่อตัวเอง ถ้าเราพยายามแล้วยังคิดมากอยู่ เราไม่ต้องไปตำหนิตัวเอง เราไม่ต้องไปบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้ เราแค่ต้องลองอีกครั้ง ลองใหม่ ลองใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นนิสัย เราใกล้จะจบกันแล้วสำหรับวันนี้ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไป อยากให้ฝากคำพูดบางคำไว้ให้ทุกคนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ อยากให้ทุกคนจดจำไว้ว่า คุณไม่ได้ผิดปกติ การที่คุณคิดมาก การที่คุณกังวล การที่คุณเครียด มันไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนพิเศษในทางที่ไม่ดี มันแค่ทำให้คุณเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีหัวใจที่อ่อนไหว มีความรู้สึก มีความห่วงใย คนที่คิดมากมักจะเป็นคนที่รักคนรอบข้าง เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด เป็นคนที่รับผิดชอบ เป็นคนที่อยากทำให้ทุกอย่างดีที่สุด ลักษณะเหล่านี้มันไม่ได้เป็นข้อเสีย มันเป็นจุดแข็งของคุณ แค่บางทีมันอาจจะมากเกินไป ที่สองคือ อยากให้คุณรู้ว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่สมบูรณ์แบบ คุณมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาด คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ทำให้ทุกคนพอใจ คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณไม่ต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด ไม่ต้องเป็นคนที่ดีที่สุด ไม่ต้องเป็นคนที่ถูกใจทุกคน คุณแค่ต้องเป็นคุณ เป็นคุณที่อยากจะเป็น เป็นคุณที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ความคิดเห็นของคนอื่น ความคาดหวังของคนอื่น มันไม่ได้สำคัญเท่าความรู้สึกของคุณเอง ที่สามอยากให้คุณเริ่มฝึกเมตตากรุณากับตัวเอง เมื่อคุณเริ่มคิดมากอีกครั้ง อย่าไปด่าตัวเอง อย่าไปบอกตัวเองว่าทำไมฉันถึงคิดมากอีกแล้ว ทำไมฉันถึงไม่เก่งเรื่องนี้ แต่ให้ลองพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน เหมือนที่เราจะพูดกับเพื่อนสนิท ลองพูดว่า โอเค ฉันเริ่มคิดมากอีกแล้ว มันก็ไม่เป็นไร เป็นเรื่องปกติ ฉันจะลองใช้เทคนิคที่ได้เรียนรู้มา ถ้าไม่ได้คราวนี้ ฉันจะลองใหม่ในคราวหน้า การพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาแบบนี้ มันจะช่วยให้เราไม่ต้องเครียดซ้ำเครียด ไม่ต้องคิดมากซ้ำคิดมาก ที่ สี่ อยากให้คุณจดจำไว้ว่า ชีวิตมันสวยงาม แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่เราคิดมาก แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่เราเครียด แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่เราไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปยังไง แต่ก็ยังมีอีกมากมายหลายสิ่งที่สวยงามรอเราอยู่ มีแสงแดดตอนเช้าที่ส่องผ่านหน้าต่าง มีเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก มีอาหารอร่อยๆที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น มีเพลงที่ชอบที่เปิดมาพอดี มีหนังสือดีๆ ที่รอให้เราไปค้นพบ มีความฝันที่รอให้เราไปไล่ตาม ชีวิตมันไม่ได้มีแต่ความกังวล ความเครียด ความคิดมาก ชีวิตมันมีความสุข ความสงบ ความอบอุ่นให้เราได้สัมผัสด้วย เราแค่ต้องเปิดใจและเปิดตาให้เห็นมัน ที่ ห้า และที่สำคัญที่สุด อยากให้คุณรู้ว่า คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ วันนี้คุณอาจจะยังคิดมากอยู่ พรุ่งนี้คุณอาจจะยังคิดมากอยู่ แต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้กับตัวเอง ถ้าคุณยังคงพยายาม ยังคงฝึกฝน ยังคงเรียนรู้ ในสักวันหนึ่งคุณจะสามารถจัดการกับความคิดเหล่านั้นได้ดีขึ้น คุณจะสามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ คุณจะสามารถตื่นขึ้นมาในตอนเช้าโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเมื่อวาน คุณจะสามารถมองไปข้างหน้า โดยไม่ต้องกลัวเรื่องพรุ่งนี้ คุณจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เกิดขึ้นในข้ามคืน มันเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ทีละวัน ทีละความคิด ทีละลมหายใจ ทีละครั้งที่เราเลือกที่จะไม่ฟังเสียงในหัวที่บอกให้เรากลัว เลือกที่จะไม่ฟังเสียงในหัวที่บอกให้เรากังวล ถ้าวันนี้คุณได้ฟังจนถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณพร้อมที่จะจัดการกับความคิดมากของคุณ แล้วเชื่อค่ะว่า คุณทำได้ เชื่อว่าคุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มีความสงบ มีความสงบในใจ ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้ ขอให้คุณสัญญากับตัวเองหนึ่งข้อค่ะ สัญญาว่าคุณจะเริ่มรักตัวเอง เริ่มเมตตากรุณากับตัวเอง เริ่มให้อภัยตัวเองสำหรับทุกครั้งที่คุณคิดมาก ทุกครั้งที่คุณกังวลจนเกินไป ทุกครั้งที่คุณไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง คุณเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต คุณไม่ต้องเก่งทุกเรื่อง ไม่ต้องรู้ทุกอย่าง ไม่ต้องทำทุกอย่างให้ถูก คุณแค่ต้องพยายามในแต่ละวัน พยายามที่จะดูแลตัวเอง พยายามที่จะมีความสุข พยายามที่จะมีความสงบในใจ สำหรับวันนี้ขอให้คุณกลับไปพักผ่อน ทานอาหารอร่อยๆ ทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกดี และถ้าคุณเริ่มคิดมากอีกครั้ง ลองเลือกใช้เทคนิคที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ สักข้อหนึ่ง จำไว้ว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ทุกอย่างจะผ่านพ้นไป คุณแข็งแรงกว่าที่คุณคิด คุณสามารถทำได้มากกว่าที่คุณคิด และคุณสมควรได้รับความสุข ความสงบ ความรักจากตัวคุณเอง ขอบคุณที่ฟังจนจบ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ใจสบายๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ